สวัสดีค่ะ เก่งอังกฤษ หนึ่ง นาทีกับ SE-ED Enjoy Reading ยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเข้าสู่ช่วงอ่านสนุกทุกวันที่บ้านค่ะ วันนี้ครูจอยมีไอเดียในการแนะนำคุณพ่อคุณแม่ให้เป็นคุณพ่อคุณแม่ต้นแบบในเรื่องของการอ่านนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่คุณพ่อคุณแม่พยายามที่จะอ่านหนังสือให้ลูกเห็นบ่อยๆค่ะ และมีความสุขในขณะที่อ่าน อีกทั้งยังชวนลูกๆอ่านหนังสือด้วยกัน ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่อ่านอยู่นั้น จะต้องมีการชี้ประโยคตามไปด้วยนะคะ และจะต้องเป็นคน think aloud ค่ะ คือคิดเสียงดังนะคะ หมั่นถามคำถามลูกบ่อยๆ ให้ลูกมีโอกาสได้คิดและตอบด้วยตัวของเขาเองค่ะ นอกจากนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ควรเปิดโอกาสให้ลูกได้เลือกหนังสือที่ตนเองชอบ และคอยหมั่นตรวจดูปริมาณหนังสือค่ะ ว่าลูกอ่านหนังสือน้อยเกินไปหรือเปล่า ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ กลับมาพบกับครูจอยได้ใหม่ในเก่งอังกฤษ หนึ่ง นาทีกับ SE-ED Enjoy Reading ค่ะ สวัสดีค่ะ